วัดห้วยใหญ่นะคะ วัดห้วยใหญ่ชลบุรี มีสถานที่ดูดวง มีสถานที่ดูดวงแล้วก็ ขายลอตเตอรี่ด้วย ปล่อยปลา ทำบุญนะคะ สะเดาะเคราะห์ ทำบุญสังฆทานนะคะ
ทำที่ดินก็เขียนชื่อตรงนี้ลูก
แล้วก็มีทำบุญ ซื้อที่ดินวัดสมทบทุนด้วยนะคะ วันนี้ฟ้าพา Today I come with my husband. Take him come to Buddha
สาธุร่ำรวยลูกนะ
Buy land for temple.
ซื้อที่ดินถวายวัด
So happy ค่ะ
คุณจารุวรรณและครอบครัว100 บาทจ้ะ ซื้อที่ดินถวายวัดกันได้
ก็มีนะคะตึกพระราหู
คุณวิมลและครอบครัว100 บาท
ศาลาพระราหู ต้นโพสวยมาก My husband hot here. Hello, darling. Are you okay?
Hello, It's very hot now.
<laughs> Him hot yesterday here.
Hot.
Bye bye. See you later.
Hot, hot, Very hot.